ซึ่งตอนนี้หมดยุคแล้วนะ ที่จะต้องไปทุ่มเททุ่มทุน ในการยิงแอดโฆษณา นะถ้าเปรียบเทียบกับไพ่กับที่อื่นแล้วเนี่ย ของเราไม่จำเป็นต้องไปขนาดนั้นเราเอาแค่นี้ให้มีรายได้ขึ้นมาที่เป็นเพียวๆก็คือรายได้ที่ เขาเรียกว่ารายได้ที่มันสดๆนะฮะไม่มีการหักค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนอกจากแค่ค่าธรรมเนียมนิดๆของบริษัทซึ่งเราก็รู้กันอยู่นะค่าธรรมเนียมน้อยนิดแต่ของเรานะคิดจะทำในส่วนนี้นะ มันเป็นอะไรที่ชอบฮะผมบอกตรงๆก็เลยหลายท่านที่เข้ามานะ ถ้าศึกษาจริงๆนะคงจะชอบเหมือนกับผมนะฮะแต่สมมุตินะ ถ้าดีเราโฟกัสเลย นะเรามีอย่างเดียวแค่นั้นเองไม่มีอย่างอื่นเพราะว่าทุกวันนี้การเจริญเติบโตทางด้านอาชีพของเราในออนไลน์ที่ง่ายที่สุดในโลกนะอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วก็ต้องขอขอบคุณแม่พิมพ์ที่เป็นต้นแบบนะครับในการดำเนินธุรกิจและก็เป็นแรงใจให้หลายๆท่านได้ยินเสียงแม่พิมพ์ในเสียงหวานๆแต่เช้าเลยนะฮะมีกำลังใจทุกคนไม่เชื่อลองฟังดูจะเป็นเหมือนผมหรือไม่ขอคืนไมค์ให้แม่พิมพ์ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์นรินทร์สุทธิสารมากนะคะ น่ากลัว จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะว่าตอนนี้ ของส่วนราชการเนาะ กรมอากาศของเขานั่นแหละอุตุนิยมอ่ะ <laughs> เขาจะประกาศว่า ตั้งแต่วันนี้ก็ระวังฝนด้วย แล้วก็ระวังอากาศจะหนาวกระทันหันด้วยถ้ายังไงก็ตามนะคะเราถึงแม้เราจะสุขภาพดีขนาดไหนก็ตามถ้าเกิดเราได้รู้ในสิ่งรอบตัวได้ก็จะดีก็ ขอบคุณอาจารย์นรินทร์มากนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ได้มา แชร์ประสบการณ์ให้น้องๆได้ฟังเพราะว่าในห้องสภากาแฟเนี้ยเป็นคนที่จำนวนเยอะมากถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายฟังแม่พิมพ์นิดหนึ่ง เราเนี่ยจะทำอะไรก็ตามเราต้องลงทุนค่ะ ลงทุนลงทุนลงแรงลงเวลาในการที่จะทำอะไรก็ตาม แต่ขณะเดียวกันเนี่ยของให้เวิร์นช็อปที่ท่านเข้ามาฟังไม่ว่าจะเป็นสภากาแฟไม่ว่าจะเป็นห้องคนเล่าฝันหรือแม้แต่เป็นจิตประภัสสรเนี่ยนะคะ เราไม่ได้เสียเงินแต่เราอาจจะต้องเสียเวลาในการที่ ฟัง ให้แล้วพิจารณา อย่าฟังเพื่อเปิดเข้าไปแล้วก็ให้ผ่านหูไป เราจะไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรเราจะใช้เวลามากฟังแล้วฟังเล่าฟังแล้วฟังเล่า เราก็มีความรู้สึกเฮ้ยทำไมเราจับประเด็นไม่ได้หรือวะ แต่ขณะเดียวกันถ้าเราฟังแล้วเราตั้งใจจริงๆอย่างของพี่พิมพ์เองเนี่ย พี่พิมพ์เคยจะบอกน้องๆทุกคนเลยว่าตั้งแต่ทำงานการขายมาทั้งหมด40ปีเนี่ย ตอนนี้ทำให้เวิร์นช็อปเนี่ยใช้กระดาษเป็นริม กระดาษที่เป็น A4 นะคะเพราะไม่จดสมุดนะคะจดไม่ไหวอะค่ะเพราะสมัยเมื่อ10กว่าปีที่แล้วพี่พิมพ์จดสมุดเป็น10เล่มค่ะ แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยง่ายเลยค่ะเอาริมมาเลยดึงมาแป๊บแป๊บ มีความสุขในการทำงานในช่วงบั้นปลายชีวิตเพราะฉะนั้นระหว่างที่ยังไม่ถึงบั้นปลายชีวิตน่ะต้องทำเงินค่ะ ต้องทำเงินค่ะเพราะนั้นถ้าเราทำให้เวิร์กช็อปเนี่ยตามที่ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์สริยาโภคินเสริกุลหรืออาจารย์นงรัตน์โมกอดหรือแม้แต่ท่านประธานชัยวัฒน์ของเรา ก็จะบอกตลอดเวลาว่าถ้าเราทำงานที่ไฮเวิร์กช็อปแล้วเนี่ย เรามีความสุขไม่มีการบีบคั้นไม่มีการอะไรทั้งสิ้นซึ่ง พี่พิมนึกในใจอะนะว่าทำไม ท่านประธานไม่เปิดบริษัทมาตั้งนานแล้ว เพราะว่ามาเปิดเอาตอนที่พี่พิมพ์จาก80เนี่ยนะ ไฟที่จะไปไหนเป็นหมาล่าเนื้อที่เคยเป็นมันก็ไปไม่ได้แล้วอะเพราะฉะนั้นก็จึงห่วงก็จึงบอกเรียนกับอาจารย์นงรัตน์ว่า อาจารย์ แม่น่ะคือมันไม่ไหวแล้วล่ะจะไปโน่นไปนี่มันไม่ไหวแล้วล่ะเพราะถ้าไปเนี่ยกลับมามันต้องนอนเมื่อก่อนต้องนอนไปออกไปข้างนอกวันต้องนอน3วัน แล้วต่อมาดีขึ้นนอน2วันแต่ตอนนี้ไม่ต้องนอนเลยอะ ไปเหมือนคนปกติเลยโอ้โหแล้วเราจะมีความสุขแค่ไหนอะที่เรากลับสภาพมาดีเหมือนเดิมทั้งชีวิตพี่พิมเนี่ย ไม่เชื่อในอาหารเสริมเพราะตัวเองก็เรียนมาทางด้านพยาบาลเนาะแล้วเราก็ เราถือว่าเรา กินเฉพาะแค่ สาหร่ายเกลียวทองที่กินประจำแล้วก็บำรุงเกี่ยวกับเลือดบำรุงเกี่ยวกับ กระดูก ส่วนมากจะทานอยู่แค่นี้ ไอ้พวกจะเป็นพวก อะไรก็ตามก็ไม่ได้สนใจเพราะถือซะว่าเราแข็งแรงเรามาจากบ้านนอกเราแข็งแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยพอแก่ขึ้นมาแล้วเนี่ยยังไงมันก็จำเป็น เพราะฉะนั้นพี่พิมพ์บอกให้ฟังเลยว่าตั้งแต่เกิดมาในชีวิตเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนะคะ อันนี้พูดตรงๆเลย เพิ่งจะมีการมา คั้นน้ำผลไม้ดื่มเอง ก็ตอนที่มาฟังอาจารย์นงรัตน์บรรยาย แล้วก็ไม่เคยทำเองนะคะ น้องสาวก็ทำให้ ตลอดเวลาจะดื่มกาแฟวันหนึ่ง3 ซอง 2 ซอง 3 ซอง 3 in 1 มาตลอด เพิ่งจะเริ่มมาดื่มกาแฟดำผสมกับมะนาวเมื่อตอนมาฟังอาจารย์นงรัตน์บรรยายฟังนะ ที่ผ่านมากินทานอาหารทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการเพราะเราสุขภาพดี เราแข็งแรง เพิ่งจะมาเลือกทานอาหาร เฉพาะในสิ่งที่จำเป็นโดยเฉพาะมีการบอกกล่าวคนอื่นว่าไอสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นจะเป็นวัวเป็นควายเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเรางดได้งดเลยเพราะถือว่าเป็นอาหารสีเทาสีดำดูสิ ทั้งที่จบมาทางด้านนี้นะคะแต่ทั้งที่ผ่านมาทนงตนว่าแข็งแรงไม่เคยเจ็บป่วยมาก่อนไม่เคยอะไรป่วยครั้งเดียวก็เกือบตายชีวิตเกือบตายไปเลย เพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องที่เข้ามาฟังในห้องสภากาแฟนี่โชคดีมาก ที่มีอาจารย์ซึ่งจบระดับด็อกเตอร์ซึ่งท่านใกล้จะจบระดับด็อกเตอร์แล้วเนี่ย แล้วมาพูดให้เราฟังทุกวันทุกวันทุกวันเงินสักบาทเราก็ไม่คิด นะคะ อันนี้บอกให้ใจเลยว่า เราคงจะหา ท่านที่ประเสริฐเลิศเลอทางจิตใจมากขนาดนี้ไม่ได้แล้ว เพราะท่านเมื่อกี้ฟังไหมคะท่านบอกแล้วว่าอีก8 เดือนเท่านั้นน่ะเห็นไหมท่านนับทุกเดือน เพื่อที่จะออกมาทำงานเต็มๆแล้วท่านจะทำเพื่ออะไรถ้าไม่ทำเพื่อชาวไฮและชาวพี่น้องของไฮ เพราะอะไรอ่ะท่านเกษียณมาท่านได้กี่ล้าน ลูกก็ไม่มี ใช่ไหมคะ แล้วคุณนึกภาพไหมว่า ก็เหมือนท่านประธานน่ะอิ่มแล้วไง อิ่มแล้วก็มีโอกาสที่จะเผื่อแผ่ท่านอื่น พี่น้องที่รักทั้งหลายที่เข้ามาในนี้ถือว่าโชคดีนะคะ แล้วพยายามชวนคนใหม่ให้เข้ามานะคะเราชวนด้วยใจบริสุทธิ์เขาจะเข้ามาหรือเขาไม่เข้านั้นอยู่ที่บุญวาสนาของเขา นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเราทุกคนพรุ่งนี้ นะคะเราก็จะได้พบกับที่เมื่อกี้พี่พิมพ์พูดไว้ ก็คืออาจารย์ท่านนี้สอนภาษาอังกฤษนะคะแล้วท่านก็เป็นคนที่ทำอะไรทำจริงทำจัง ก็ท่านก็เป็นคนตรงมาตรงไปนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่พี่พิมพ์จะเชิญแต่ละท่านเนี่ยพี่พิมพ์ต้อง ถามเรียนถามก่อน จะเชิญมาเข้าห้องสภากาแฟ ได้ไหมคะอันดับแรกได้ไหมคะให้เวลา10 ถึง 15 นาที แล้วพี่พิมพ์ก็จะพูดทางด้านบวกว่า หนึ่ง ถ้าเข้ามาเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไร คือข้อหนึ่งอันดับแรกเลยค่ะ จะสร้างพลังให้กับตัวเองก่อนเลย สร้างพลังให้กับตัวเองเพราะ ให้เวลาล่วงหน้าเขาจะต้องเตรียมไงคะจะต้องเตรียมว่า15 นาทีจะต้องพูดอะไร เพื่อเป็นการทีอัพตัวเองเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนที่ทำงานในไฮ โดยเฉพาะทีมงานของท่านเอง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาของแต่ละท่านเนี่ย มีค่าเป็นเงินเป็นทองเพราะนั้นเราจึงจำเป็นที่เมื่อกี้ที่ อาจารย์นงรัตน์ท่านแจ้งให้ทราบว่าคุยกับแม่พิมพ์ไว้แล้วว่าจะโยนไมค์ให้ เพราะว่าถ้าเราทุกคนรู้จักเวลาของเราเองแล้วเนี่ย จะทำให้เราทำอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะก้าวหน้าไปได้โดยมี สมมติฐานที่บอกเฮ้ยไม่ได้เว้ยต้องตรงเวลาเว้ยเพราะอะไรค่ะเพราะว่าสมมุติถ้าเราเกินเวลาไปเราไม่รู้เลยค่ะคนที่เข้ามารอเราเนี่ย เขาจะต้องมีธุระหรือเปล่า เขาจะต้องมีนัดหรือเปล่าแล้วขณะเดียวกันน่ะถ้าเขาหนีไปเขาก็เสียงานตรงนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรามีเวลาพูดตลอดชีวิตจำเรื่องไว้เยอะๆเถอะค่ะแล้วเราก็จะเล่าสู่กันฟังเพราะนั้นพรุ่งนี้พบกับอาจารย์ธัญรักษ์สุจิพงศ์ไม่เคยทำเครือข่ายมาก่อนเลย เกษียณจากครูบาอาจารย์แล้วก็ทำเครือข่ายเลยโดยเฉพาะทำที่ไฮ เวิร์กช็อปแล้วตอนนี้ท่านออกตะเวนไป60กว่านะคะออกตะเวนไปหาคนโน้นหาคนนี้ยืมเครื่องอาจารย์วิสุทธ์ไปแล้วก็ปิดการขายได้ดูสิเห็นไหมคะ60กว่าขอให้ออกทำงานเพราะนั้นพี่พิมพ์เองอ่ะไม่มีแรงที่จะออกไปหาคนโน้นคนนี้มากมายเหมือนเดิมแล้วก็เลยมีโอกาสได้ขออนุญาตใช้เสียง ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนนี้จะไม่มีเสียงเลย จะแหบหมดเลยแต่ตอนนี้ถือว่าเป็นบุญวาสนาที่ได้มาเจอไฮเวิร์นช็อปได้ใช้สเปรย์กัญชงจากอาจารย์นงรัตน์ นะคะทำให้ ต้องทดแทนบุญคุณซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะวันนี้ก็สำหรับ 5 โมงเย็นนั้นก็มี2ห้องนะคะก็คือมีห้อง High Success แล้วก็มีห้องจิตประภัสสร เดี๋ยวโอกาสอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเวลาหรือเปล่านะพี่ปิ่นไม่ทราบนะคะ แต่สำหรับวันนี้วันอังคาร 1 ทุ่มตรงเราจะไม่มีห้องคนล่าฝัน เราจะมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ ท่านประธานแนะนำมาเพื่อให้ทุกคนได้เตรียมตัว ทุกคนได้ออกไปทำงานทุกคนได้มีโอกาสที่จะได้ปรึกษากับทีมงานไม่จำเป็นต้อง บรรยายทุกวันเราก็จะ คุณนึกภาพได้ว่าที่เราต้องนึกภาพบวก การที่บริษัทมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงทุกอย่างเนี่ย เพื่อการเจริญเติบโตขึ้นทุกวัน และเป็นท่านที่ให้พวกเราเนี่ยได้ในสิ่งที่เราต้องการเหมือนที่ท่านอาจารย์วิสุทธ์บอกเมื่อวานนี้นะคะว่า ตรงไหนที่สามารถที่จะทำให้ พี่น้องเราชาวไฮเวิร์นช็อปได้ประโยชน์กลับมา ท่านจะให้ตลอดเวลาเช่นอย่างสเปรย์กัญชง เมื่อก่อนนี้ก็15 ซีซีนะคะหลังจากนั้นมียอดขายมากขึ้นท่านไม่เอากำไรท่านยังคงอยู่ไว้ที่ 5% เอาเงินที่ได้นั้นมาเพิ่มเป็น18 ซีซีหรือ18 มิลให้กับพี่น้องเราเห็นไหมคะแล้วตอนนี้มีคนร้องขอว่าอยากให้ผ่านบัตรเครดิตบ้างประการที่1ประการที่2ท่านต้องการที่จะเอาออกไปต่างประเทศสนับสนุนสินค้าไทย ท่านก็เปลี่ยน แผ่นที่เขาเรียกว่าแผ่นที่แปะโฆษณาที่ขวดนะคะก็เปลี่ยนใหม่เพราะฉะนั้นทุกอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นทั้งหมดท่านประธานจะดูแลหมดเหมือนเมื่อก่อนที่มีปัญหา ของนมโคเลสเตอรอลเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ มีคนแจ้งเล็กน้อยรู้สึกว่าสีนมมันจะผิดปกติมันเป็นอะไรหรือเปล่าท่านบินไปทันทีเลยมาเลเซีย ไปเลยค่ะไปเลยพอรู้ตรงนี้มาไปเลย ไปแล้วก็ไปสอบถามท่านประธานอุ้ยว่าตรงนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เฉพาะอะไร แล้วก็ตอบกลับมาจากมาเลเซียเลยว่า ขอตอบว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้คุณนึกภาพไหม ว่าคุณจะหาเจ้าของบริษัทหรือผู้บริหารบริษัทของเรา ที่เป็นเจ้าของบริษัทที่ดูแลพวกเราทุกคนได้อย่างไรอย่างนี้ เพราะนั้นทุกท่านที่อยู่ใน Heaven Shop ก็คือ คนที่ต้องเจริญรุ่งเรือง คนที่ต้องมั่งคั่งคนที่ต้องสุขภาพดีมีอิสระทางเวลาเต็มที่มีอิสระเวลาในการใช้เงินเต็มที่และมีอิสระในทางด้านสุขภาพแข็งแรง120 ปีทุกคนเพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนมีความสุขมีความเจริญพบกันพรุ่งนี้ 6:30 น.เวลาของโปรพิพัฒน์ 7 โมงเป็นเวลาของท่านลุงน้อยนะคะพรุ่งนี้เราพบกันค่ะขอบพระคุณสวัสดีค่ะรวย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 สวัสดีมีชัยรุ่งเรืองนะคะ